ครับ สวัสดีครับ กับผมนายประภาสกองจันทร์นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีแก้งคร้อ ก็ ตั้งแต่มาอยู่ ที่โรงเรียนศรีแก้งคร้อแห่งนี้นะครับ ตามคำสั่งเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2557 นะครับ แล้วก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2551 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ ถือว่า มีโอกาสนะครับ มีโอกาสแล้วก็ เป็นบุญนะครับ เป็นบุญกุศลที่ได้มีโอกาสได้มาอยู่ที่ โรงเรียนศรีแก้งคร้อแห่งนี้นะครับ ซึ่งอดีตนั้นเป็นโรงเรียนวัดศรีแก้งคร้อ กับผมซึ่ง ก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่านะครับ เรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษานะครับจบป.6 แล้วก็ไปเรียนต่อม.1 ที่โรงเรียนแก้งคร้อวิทยา ก็มา ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะ ไม่ได้รับโอกาสแบบนี้นะครับ เป็นศิษย์เก่าด้วย แล้วก็ มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารของโรงเรียน ซึ่งตนเองเคยเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา และก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ทำงานกับคุณครู ที่เคยสอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ ความคาด ฝันนะครับ ความคาดหวังที่มาอยู่ตรงนี้ ก็คือถือว่า โรงเรียนวัดศรีแก้งคร้อเดิมนะครับ เป็นโรงเรียนศรีแก้งคร้อจนถึงวันนี้ นะครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนที่สร้างนะครับ สร้างตัวผมเองนะครับ ก็ถือว่าเกิดอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างยากจนนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเรียนตรงนี้ ได้รับความเมตตาจากคุณครูช่วยอบรมบ่มนิสัย แล้วก็สร้างให้ตัวเองเป็นคนที่ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับ ก็รักการอ่านมาตั้งแต่สมัยเยาว์วัย ในเมื่อมีโอกาสที่จะ ได้มาพัฒนาโรงเรียนศรีแก้งคร้อแห่งนี้ ซึ่งแต่ก่อนนั้น นะครับ แต่ก่อนนั้น ใครที่มีฐานะยากจนนะครับ ก็จะมาเรียนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ มาเรียนอยู่ที่ศรีแก้งคร้อในเมื่อตัวเองมีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการ พัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็คิดว่า จะพยายามนะครับ จะพยายาม ร่วมมือกับ พี่น้องเพื่อนครูพัฒนาศรีค้อให้เป็นโรงเรียนคุณภาพอย่างแท้จริงในอนาคตต่อไป นะครับ ซึ่งก็เริ่มต้นจาก ตัวเอง นะครับ เริ่มต้นจากตัวเอง ก็มองดูบริบทต่างๆ ว่าโรงเรียนของเรานั้นยังขาดแคลนอะไรบ้างนะครับ ก็โชคดีนะครับ โชคดีที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคุณครู ซึ่งมีอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน อุดมการณ์เหมือนกันที่จะพัฒนาโรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พัฒนานักเรียนนะครับ สร้างพื้นฐานให้เขาเป็นบุคคลที่รู้จักคิดนะครับ และก็มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ เป็นบุคคลที่ ที่แข็งแกร่งนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ผู้คุณธรรมนะครับซึ่งจะเป็นกำลัง สำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป นะครับก็ได้ร่วมมือนะครับกับ คณะท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ แล้วก็คณะครูบุคลากรทางการศึกษานักการภารโรงนะครับตรงไหนที่ขาดแคลนโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนเรายังไม่มีสวนหย่อมในสมัยนั้นนะครับก็ได้ร่วมกันหลังจากเลิกโรงเรียนนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่ประทับใจนะครับซึ่งตัวผมเองท่านรองผู้อำนวยการทั้งคณะครูนะครับทั้งชายและหญิงก็เปลี่ยนชุดกันนะครับจับจอบจับเสียมมาขุดนะครับ มาขุดดินทุบดินแล้วก็ปลูกหญ้าสร้างสวนหย่อมปลูกต้นไม้นะครับมีต้นไม้ประจำตัวคนนั้นหนึ่งต้นอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็พัฒนาห้องเรียนนะครับแล้วก็โชคดีนะครับโชคดีที่ ผู้ปกครองนะครับให้เกียรติกับทางโรงเรียนนำบุตรหลานนะครับมาให้กับคุณครูโรงเรียนศรีแก้งคร้อได้ดูแลนะครับเมื่อนักเรียนนะครับกำลังเพิ่มขึ้น แล้วก็การของงบประมาณต่างๆนะครับก็ได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้อาคารเรียนนะครับได้อาคารเรียน3ชั้นนะครับ212รอนะครับ3ชั้นจำนวน12ห้องเรียนนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดี แล้วก็ได้จัดงาน พระป่าศิษย์เก่านะครับเมื่อปี 2560 นะครับฉลองครบรอบ 43 ปีโรงเรียนศรีแก้งคร้อในช่วงนั้น ก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระมหาสมปองตามระบุโตแล้วก็พี่น้องประชาชนพี่น้องผู้ปกครองได้ให้เกียรตินะครับสนับสนุนงบประมาณสร้างโดมนะครับสร้างโดม เพื่อที่จะรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็นักเรียนก็จะมีที่เล่นกีฬานะครับสร้างโดมแล้วก็ปลูกหญ้าสนามฟุตบอลในปีนั้นก็โดมก็ราคา 1,600,000 บาทสนามฟุตบอลก็เป็นสนามฟุตบอลที่ปลูกหญ้าจริงนะครับหญ้าญี่ปุ่น นะครับ ก็เห็นความเติบโตในต่างๆนะครับในอาคารหอประชุมในอาคารเรียน3ชั้นอีก1หลัง แล้วก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพี่น้องผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่6มีอนุสรณ์รุ่นในทุกๆปี นะครับในทุกๆปีก็ได้โดมเล็กสำหรับชั้นอนุบาล เวทีนะครับเวทีในหอประชุมแล้วก็อัฒจันทร์ โรงอาหารถนนหนทางนะครับมีโรงเรียนประถมศึกษาในเขตอำเภอของพวกเราได้รับการ ทำทางลาดยางนะครับทับถนนคอนกรีตนะครับก็ได้ รับการช่วยเหลือจากเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันก็คือ สวรรค์ประทานพรนะครับ ก็สนับสนุนงบประมาณส่วนนี้เข้ามานะครับหลังจากนั้นก็ความตั้งใจก็คือ จะสร้าง ให้เด็กนั้นเกิดความรู้ในเรื่องของวิชาการแล้วก็ทักษะชีวิต นะครับรู้จักการทำงานแล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามที่จะ ให้เด็กนะครับ ให้เด็ก รักการอ่านหนังสือให้มากๆนะครับก็นำนักเรียนนะครับไป สอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ในโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันกันสูงนะครับโรงเรียนศรีคอของเราก็ได้สามารถผ่านนะครับได้จำนวนมากที่สุดในบรรดาที่หลายๆโรงเรียนส่งเด็กเข้ามาสอบแข่งขัน นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในความภาคภูมิใจก็เด็กสามารถ สอบเรียนต่อในโรงเรียนสุรวิวัฒน์บ้างโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับในของบุรีรัมย์ก็สอบได้ทุกปีไปสอบแข่งขันนะครับการแข่งขันศิลปหัตถกรรมก็ถือว่าเป็น โรงเรียนประถมศึกษาที่เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต2เนี่ยนะครับไปแข่งขันในระดับภาคระดับชาติมากที่สุดของเขต2ของพวกเรา นะครับความมุ่งมั่นตั้งใจต่อไปนะครับหลังจากที่เราพัฒนากายภาพได้รับรางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่นโรงเรียนความปลอดภัยสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือการเรียนรู้ที่เกิดจากห้องเรียนนะครับ ซึ่งต่อมาเราก็ได้วางรากฐานนะครับที่จะพัฒนาห้องเรียนเป็นห้องเรียนคุณภาพในศตวรรษที่ 21 นะครับก็ได้ สร้างกุศโลบายร่วมกันกับคุณครูก็คือสร้างห้องเรียน โอลิมปิกนะครับห้องเรียนโอลิมปิกก็ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านไปยังพี่น้องผู้ปกครองนะครับก็หลายท่านว่าได้จ่ายตังค์ไหมเสียค่าเทอมไหมนะครับวิ่งขับรถผ่านมาเหมือนกับเป็นโรงเรียนเอกชนแล้วต้องจ่ายค่าเทอมนะครับแต่โรงเรียนศรีแก้งคร้อของพวกเรานั้นก็ถือว่าเป็นโรงเรียนของรัฐบาลเป็นโรงเรียนที่ให้โอกาส กับพี่น้องประชาชนทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ เราก็ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนอกจากว่าถ้ายังมีสิ่ง บางอย่างที่เราขาดแคลนนะครับพี่น้องผู้ปกครองก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ในกองทุนพัฒนาโรงเรียนศรีแก้งคร้อ ของพวกเรานะครับเราก็ โรงเรียนศรีแก้งคร้อของพวกเราจุดแข็งอย่างหนึ่งก็คือเรามีคุณครูดี นะครับคุณครูต้องยอมรับว่าคุณครูที่นี่นะครับจุดเด่นก็คือท่านจะไม่ทิ้งการสอนนะครับจะอยู่ห้องเรียนเกือบตลอดเวลาเกือบทุกชั่วโมงนะครับแล้วก็เวลา คุณครูคนอื่นไม่คนใดคนหนึ่งติดภารกิจก็จะมีคุณครูประจำสายชั้นเข้ามาดูแลแทนแล้วเด็กที่มาเรียนอยู่ตรงนี้ก็เรียนนะครับครบทุกชั่วโมงครบทุกรายวิชาในแต่ละวันครบตามหลักสูตรอย่างแท้จริง อย่างเต็มเวลานะครับคุณครูก็ให้ความรักความเมตตาให้กับนักลูกนักเรียนทุกคนนะครับที่มาให้ศรีแก้งคร้อของพวกเราได้ดูแล นะครับ ความภาคภูมิใจนะครับก็ เห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น โรงเรียนได้รับการพัฒนานะครับอย่างก้าวกระโดด นะครับจากโรงเรียน เก่าแก่อาคารเก่าๆนะครับพื้นที่ที่เต็มไปด้วย ทรายที่เต็มไปด้วยหินนะครับก็ ปรับเปลี่ยนมาเป็น พื้นที่ที่เต็มไปด้วยอาคารเรียนนะครับแหล่งเรียนรู้แล้วก็ปลูกต้นไม้ที่คิดว่าหลายท่านอาจจะไม่คิดว่าศรีค้อของพวกเรานี้เป็นดินแดนที่แห้งแล้งในเดิม ในตอนเดิมนะครับปัจจุบันก็จะเป็นโรงเรียนที่มีต้นไม้แล้วก็ มีต้นไม้สร้างความร่มรื่นให้กับนักเรียนให้กับท่านผู้ปกครองที่ให้เกียรติมาเยี่ยมโรงเรียนศรีค้อของพวกเรานะครับ ก็อยากจะให้โรงเรียนศรีค้อของพวกเรานั้นเป็นโรงเรียน ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับตามความคาดหวังของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นโรงเรียนคุณภาพ นะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเป็นที่พึ่งของพี่น้องผู้ปกครองทุกๆท่านที่นำลูกหลานของพวกเรา มาเข้ามาเรียนนะครับซึ่งบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้อง ไปเรียนในตัว จังหวัด นะครับถ้าอยากจะเรียนอยากจะให้ ลูกของพวกเรามีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านวิชาการทักษะด้านอาชีพทักษะชีวิตหรือทักษะใดต่างๆด้านการกีฬาดนตรีอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับศรีค้อนะครับก็เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องผู้ปกครองได้ในทุกๆเรื่อง นะครับก็ต้องขอความกรุณาขอฝาก นะครับทุกๆท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องผู้ปกครองนะครับได้ ให้ความเอ็นดูให้ความเมตตากับโรงเรียนศรีค้อของพวกเราเหมือนเดิมที่เคยท่านได้ให้ความศรัทธาให้ความเมตตาในการนำลูกส่งลูกหลานของมาให้พวกเราได้ดูแลก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับก็ต้องขอฝากว่าเรามาช่วยกันนะครับสร้างโรงเรียนแห่งนี้สร้างผืนดินแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นผืนดินนะครับแห่ง ผืนดิน ธรรมนะครับของท่านหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับซึ่งท่านได้มีโอกาสได้มาร่วมสร้างโรงเรียนศรีค้อตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2517นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ ต้องขอบคุณท่านผู้บริหาร นะครับ ตั้งแต่รุ่นก่อตั้งโรงเรียนนะครับทั้งคณะครูนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูในชุดปัจจุบันคณะผู้บริหารที่ให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานะครับจะนำทีมนะครับจะร่วมมือ ร่วมใจกันรู้รักสามัคคีทำให้โรงเรียนศรีแก้งคร้อแห่งนี้ นะครับเป็นโรงเรียนคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็เป็นความหวังเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ